ถ่ายแล้วถ่ายอีก อุ้ยมันน่ารักจริงๆเลย
จะบอกว่าน่ารักก็น่ารักจะมองว่าขนลุกก็ขนลุก
โอ้ยเจออีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ โอ้ย อุ้ยมีหนอนนะคะหยุดอันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะ
ดอกพุธอะไรไม่รู้ครับ
ดอกพุธอุ้ยนี่ค่ะตัวหนอนว้าย มันกินใบเหรอคะ
ครับ
ไหนไหน
แต่มันกินหมด
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยหนอนหนอนมันชื่ออะไรคะเนี่ย
ไม่รู้เขาเรียกอะไร
โอ้ โอ้ย น่ากลัวจัง โอ้ยขออนุญาตนะคะ โอ้ย ไหนทางหัวมันคะ อุ้ยมีตาด้วยนี่คะ อุ้ยน่ากลัวจังมันมันมันกัดคนไหมคะ
ไม่กัดครับ
ขอขอดูสองตัวได้ไหมคะสองตัวอยู่ด้วยกันค่ะ เขาเรียกหนอนอะไรนะเนี่ยมันมีลูกตาด้วยอ่ะ อุ้ยแปลกจังเลยอ่ะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นอะไร
นี่คือหนอนผีเสื้อนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นดักแด้แล้วก็จะเป็น ผีเสื้อนะคะ ตอนเด็กเพื่อนนิยมแบบว่าตอนป ห้า ใครเลี้ยงคือเท่ใครเลี้ยงคือแบบเจ๋งมาก
เซเว่น เนี่ยเดินตรงพี่เขาเดิน้อุ้มเด็กออกมาครับ
โอ ยสามตัวเลยค่ะ
ครับเลี้ยวซ้ายไปข้ามสะพานไปอยู่
นี่นะคะหนอนมันอาศัยอยู่ตรงต้นเนี้ยค่ะ ต้นดอกไม้ เอ้ยเยอะเยอะเยอะ หนอน อยู่บนดอกพุด มากินใบดอกพุดเป็นอาหารโอ้ยได้อีกตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวแล้ว โอ้ย หนูไม่กลัวเหรอคะลูก โอ้ยจับเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยแบ่งเอาไปตัวหนึ่งถอยลูกถอยถอยถอยกันถอยกัน
ข้างหลังเอาลูก ทางให้หมดเลย
เอา เฮ้ย น่ารักจริงๆเลยอ่ะ เอ้ย
เออกัดกัน
มันกัดกันเองแต่มันไม่ได้กัดมือใช่ไหม เอ้ย เอ้ โอ้ยดูที่เนี่ย ชูคอเลย
ขี้แล้ว กิน
นี่คืออุจจาระของหนอนนะคะดำๆนี่ค่ะ อือ
นี่นะคะหนอนผีเสื้อนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ ตอนที่ เด็กๆเอ่อเพื่อนนิยมฮิตเลี้ยงกันมากเลย
ไหนมันงับงับตรงไหน อุ้ย ไหนมันตอนมันกินไม่เห็นตอนมันกินอ่ะ
ก็มันก็กินอยู่นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไหนมันกินใบอุ้ย มองไม่เห็นน่ะ ไหนเคี้ยวใบเคี้ยวใบที เอ้ย